โอ้โห เป็นไงบ้างครับผลงานครับโอ้โหไหนขอดูผลงานหน่อยพอได้ ก่อไฟไหมครับ เอาใครมาตามมาครับใครตามมาครับนี่โอ้โห โอ้โห ตามมาแล้วครับ
ไทยอีกแล้วโอ้ยไม่จะตาย
กินทุกอย่างครับที่ว่าหามาได้วันนี้ครับ
โอ้มือนี้
เออเออ
ได้บักหลายคลิปเลยมือนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เขียด
สุดยอดครับพรานหม่องกะยอกะแยครับ
เขียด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 เป็นไงเขียดเขียดเขียด
เขียดก็นี่
นู่นน่ะโอ้โหโอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่เริ่มก็มอง
ขยอขยแย
เรื่อง
อ้าวครับสวัสดีครับวันนี้ ทีมงานโคราชลอตเตอรี่ครับเอ้า ไปขายมาขายอะไรถึงขนาดในนี้ครับ มาขายอะไรถึงขนาดนี้ครับนี่ครับ มาเป็นแก๊งเลยครับ เก็บแผงก่อนครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมา งมหอยครับนี่ครับ อ่าจอดดีๆครับ อ้าวมาเพิ่มอีกสองครับวันนี้โคราชลอตเตอรี่ครับมาเยือนสถานที่ ออกล่าของพรานหม่องครับ โอ้โห มาขายลอตเตอรี่เลยบอกเลยครับ อ่ามาถึงนั่งพักแดดกันนะครับเดี๋ยวก็ได้เวลางมหอยนะครับ อ้าวพักผ่อนครับพักผ่อน แล้วงมหอยครับ เอาละครับนี่ ผู้พิสูจน์ทราบคนแรกครับ เสียต่อครับ ลงไปเลย มันกิ่งน้อย มันมีกิ่งใหญ่ลงไม่อยู่ เอาเอาใจช่วยกัน <laughs> นั่งเปิดแผงโอ้เปิดแผงขายเลขด้วยครับโอ้โห อ้าวเสียงวิบากก็มีครับทางนู้นครับ โอ้โหใครครับซูมดูก่อนครับ สงสัยทีมงานถนอมเซอร์วิสครับ โอ้โหซ้อมรถลองรถครับ มองไม่ชัดนะครับไม่แน่ใจใครขับครับ โอ้โห อืม เป็นไงบ้างครับผลงานครับโอ้โหไหนขอดูผลงานหน่อยพอได้ ก่อไฟไหมครับ โอ้โห งมหอยครับโอ้โหได้เขียดด้วยครับ เขียดก็มีอ่ะ
เรียนหลายรอบแล้ว
อืมทานเปารอบ อ้าวใครมาตามมาครับใครตามมาครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห ตามมาแล้วครับ สวัสดีค่ะยัง มาเด็กๆพร้อม อะไรนะคะอะไรนะครับ
กิ่งไม้
กิ่งไม้ไหนครับ กระจัง ไปดูเขาทำอะไรกันลูกไป นู่นนู่นนู่น นู่นมาครับ นู่นครับนั่ง ขายลอตเตอรี่ในป่าครับตอนนี้ครับ
ไม่รู้มันเกลียด
นี่ครับตะโบทีมงาน
ที่เราพมองกันยัง
นี่ครับ มีเรือด้วยครับบรรยากาศครับ
เรือ
หืม
เรือไปไป
สองลำ บรรยากาศครับ
อะไรเนี่ยไม้เหรอ
ครับ นู่น เสียต่อเสียนุครับนี่เจยุ เจปิกเจร่วมครับนี่
จนไปเลย
เออ
ที่ค้าเดินไปเลยที
อืมอ้าวเล่นใกล้น้ำนะครับตกน้ำนะครับ
ตามมาตรงนี้เลยผมว่า
อ้าว
ที่ละที่ละน้ำคนน่ะว่าเอาแม่แม่อยู่แท้ๆ
อ้าว หลังจากหลัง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 จากอะไรนะหลังจากงมหอยเอาโชว์
หลังจากงมหอยครับ
โชว์ผลงานนะครับโชว์ผลงานนะครับเอา
เอาผลงานมาโชว์หน่อย
ผลงานนะ นี่ครับ
งมหอยงมหอยได้เขียดโม่ว่าเอาเขียดโม่มาโชว์เลย
เอางมหอยได้เขียดโม่ด้วยเขียดเขียดโม่เขียดโม่
อืม เขียดโม่
หอยอย่างนี้ไม่ต้องหอยสลิดดิ
เขียดโม่ก็มี
จุกน้อยก็มี
เขียดโม่เขียดโม่เขียดโม่
โอ้เขียดลูก
มัน
เขียดเนี่ยอยู่ตรงเขียว
บุกงะปากมันหรอ
นู่น
เออนี่ครับพ่อได้ต้มครับพ่อได้ต้มพ่อได้ต้มพ่อได้แก้ว
โอ้ อ้าวลอตเตอรี่ก็มีหอยก็มีครับ
อืม
เฮ้ยลูกน้อง
พ่อได้ต้มพ่อได้แก้วเขียดโม่ครับนี่แหละอัน
อืม
ทีมงานพรานหม่องคะยอคะแยเด้อ
อืม อ้าว
อืมปากจน
เดี๋ยว ต้องเอาเอาเขียดหรือเองเอา โอ้ยก็ถึงว่ามันเปิดปากขนาดนั้น
สองตัวเลย ว่าสิไปตลาดแต่บ่ได้ไป
อ้าวอ้าวเดี๋ยว ลาท่านผู้ชมนะครับ
อ้าวยังไงก็ฝากติดตามไอ้ช่องพางหม่องคะยอคะแยด้วยนะครับ
ไปดูครับนี่ อ้าวเสต่อครับ
ถ้าชอบถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วย
เออยังยังยังปิดคลิปเฉย
ฝากติดตามผลงานด้วย
อ่าอ่า นี่เสต่อครับจะร่วมครับจะปิดครับ พี่ยูครับนี่เดี๋ยวพบกันใหม่ครับเราติดตามชมเมนูกันต่อไปว่าหอยจะทำอะไรกินครับนี่
ที่เป็นสูตรคือจังบ้าน
บรรยากาศครับฝากติดตามทีมงานพรานหม่องครับ
โอ้กล่องแจ้งดีนะ
เอาไว้ใต้คลิปนะครับถ้ามีใครมีคอมเมนต์อะไรครับไว้ใต้คลิปนะครับโอ้เป็ดโชว์ลงน้ำเลยครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อะไร
เห็นอะไรอีก
อ้าว ครับหลังหลังกลับมาจากงมหอยครับ
เออหลังจากมาจากหอยครับ
หลังกลับมาจากงมหอยเอาเอาเอา
มาลาบหอยครับต้มหอยแล้วก็
เออเออเออ
มันไทยอีกแล้วโอ้ยมันหอยอะไร
กินทุกอย่างครับที่ว่าหามาได้วัน
โอ้มือนี่บัก
เออ
นี้ครับ
ได้บักหลายคลิปเลยมือนี่
เออเออ เมื่อกี้เมื่อกี้เขียด
สุดยอดครับพรานหม่องกะยอกะแยครับ
เขียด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 เป็นไงเขียดเขียดเขียด
เขียดก็นี่นะครับนี่ต้มยำเขียดครับเนี่ย
โอ้
ยำเหมือนกัน
ต้มยำเขียด
โอ้โห
ทำไมอันนู้น
ปลาที่ได้มาจากบ่อ
อันนี้ปลาที่ได้มาจากบ่อกะยอกะแยครับนี่
อ๋อ ซ่อนที่ซ่อนไว้ไหมครับ
ครับผม
หอยหอยยังต้มไม่ได้ยังไม่คาย
หอยนี่ยังไม่ยังมันยังไม่คาย
อ๋อ โอ้โห
อหย่างเขาคิดคิดเนาะ
ทีดินทีดิน
มันยังไม่คายนี่นี่
เออ
ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เออครับเอาไปไหนป้าอิ่มแล้วเนี่ย
ครับผมสำหรับ
ป้าตอบอิ่มแล้วครับ นี่เป็นไงครับ
ครับผมครับผม
โอ้โหหลังจากเสร็จคราวนี้ก็กินข้าวเชิญท่านกินข้าวนะครับขอบคุณครับ
กินข้าวแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่นู่นน่ะโอ้โหโอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแร่